มีเครื่องดื่มกัญชาเพื่อสุขภาพแล้วเหรอเนี่ยวันก่อนเห็นแอดมินโพสต์อยู่เนี่ยนะคะใช่ไหมคะแอดมินค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีชาวจะเชียวนะคะ วันนี้มาเจอกับ บัวลอยเจอ ชาวร็อกวันนี้เป็นชาวร็อกเล็กน้อยนะคะจะเจียวมาอีกแล้วในงานทุเรียน festival นะคะแต่ว่าก่อนจะไปงานทุเรียนเนี่ยจะ ให้มาดูตู้กัญชาก่อนแล้วโปรโมทก่อนเนี่ยนะคะ ชาวจะเชียวจ๋า ขอเข้าไปดูหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เช็คเสียงก่อนสิเสียงเราได้ไหมเดี๋ยวจะว่าเป็นละครใบ้ไปอีก โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยชาวเชียวมาดูนี่ก่อนที่จะไปกินทุเรียนกันนะในงานทุเรียนจ้าที่ตึกสุนีอยู่ที่ชั้น1นะใกล้กับร้านบังชูแล้วก็ SF ก็ขายป๊อปคอร์นอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะจะมีตู้กด เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพผสมกัญชานี่วันนี้จิมมี่ซี่ก็จัดไปแล้วนะคะ2แก้วเนี่ยอารมณ์ดีมากเลยค่ะวันนี้ <laughs> หัวเราะทั้งวันเลยอ่ะ <laughs> นี่ตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นกาแฟกัญชาเนี่ยมีอย่างเงี้ยแล้วก็โกโก้กัญชาเนี่ยจิมซี่ชอบกินโกโก้กัญชานะคะง่ายมากเลยไปเอาเหรียญ10มา2เหรียญใครไม่มีก็ไปแลกที่ร้านกล้วยปิ้งนะกล้วยปิ้งสองพี่น้องอะอยู่ใกล้ๆหยอดลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ2เหรียญเนี่ยนะคะแต่นั้นก็อยากกินแล้วก็กดแค่นี้แหละ แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะมีแก้วออกมาพอเรากดปุ๊บแก้วมันจะออกมาแล้วก็กาแฟมันก็ไหลมาแล้วก็ตามท้ายด้วยกัญชาเนี่ยนะคะก็หยิบเป็นแบบ กัญชากับโกโก้ร้อนนะชาเชียลตอนนี้ ก็มีตู้อยู่ที่นี่นะคะง่ายมากเลยนะใครอยากแบบว่าสุขภาพดีอารมณ์ดีก็ มารับประทานได้นะจ๊ะ ตรงนี้แหละไอ้มินก็โพสต์อยู่อร่อยอร่อยเพื่อสุขภาพไม่หวานมากนะคะเจเชียวเอาล่ะเอาล่ะนี่เดี๋ยวเราไปที่งานทุเรียนกันดีกว่านะคะเนี่ยช็อปมาแล้ว1ลูกอันเนี้ยเชเชียว ลูกนี้นี่แอดมินซื้อมาในเนี้ย ใจดีตลอด <laughs> แจกทุเรียนตลอดเจอแอดมินทีไรโพสทีไรที่แจกทุเรียนตลอดเลย นี่ค่ะเข้ามาสู่ นี่ค่ะงานทุเรียน Festival 2021 ของเรานะคะตึก Sunee Tower ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะงานอ่ะจัดอีก3วันนี้เท่านั้นนะคะ3วันสุดท้ายถึงวันอาทิตย์จ้าเข้ามาอุยตายละ ก่อนอื่นล้างมือก่อนล้างมือก่อน ปลอดภัยโควิด -19 ก่อนนะคะ มาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาด้านในนะคะซาโซเชียลค่ะ วันนี้ต้องมากันเยอะๆนะเพราะว่า แอดมินฉันจะตะโกนทำไมเนี่ย <laughs> ตะโกนโบกเวกตลอดเลยอ่ะเพราะว่าแอดมินแจกทุเรียน ลูกนี้เลยค่ะ ลูกนี้เลยค่ะ นี่ เราเอาของจริงมาให้ดูเลยนะคะรูปนั้นเพื่อการโฆษณา <laughs> ของจริง แจกทุเรียนฟรี ชาวโซเชียลลูกนี้แหละ มีมูลค่าถึง หนามทุเรียนตำ ลูกนี้261 บาท แจกฟรีจ้ะเป็นทุเรียนภูเขาไฟหมอนทองศรีสะเกษ ของแท้ แจกฟรีวันนี้ ตามได้เลยนะโซเชียลติดตามเลยนะอย่าออกไปไหนนะช่วงท้ายเราจะเล่นเกมกันนะคะ ก่อนอื่นผู้ที่จะได้รับรางวัลของเราวันนี้อันนี้เราแจกแค่1รางวัลเท่านั้นนะ จะเป็นผู้ได้รางวัลต้องเป็นคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปที่เราไลฟ์อยู่ตอนนี้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
กดก่อนกดไลค์กดแชร์ก่อน
แชร์เป็นสาธารณะด้วยนะคะ
แอดมินบอกให้แชร์เป็นสาธารณะก่อนนะคะบางท่านมาเล่นเนี่ยเป็นส่วนตัวไงผิดกติกา นะคะแอดมินก็ อยากให้แหละว่ามันผิดกติกามินก็แบบยังไงดีอย่างเงี้ยแอดมินก็
ค่ะ มีคนทักทายมาคุณพาราไดซ์สวัสดีค่ะ
ไม่สบายใจ ค่ะ
คุณก้อย YP
ขอบคุณมากป้าพีก็เข้ามา คุณธนวิทย์แจกแล้วต้องไปเอาเองหรือมีส่งทั้งประเทศครับ
ต้องมาเอาเองค่ะ
<laughs> ถามดีคุณถามดีมากคุณถามได้ตรงจุดมาก คุณธนวิทย์จ้าต้องมารับเองนะเราไม่มีส่งให้นะคะหรือถ้าจะให้ส่งน่ะโอนตังมาก็ได้ส่งเคอรี่ให้โอเคปะถ้าเล่นได้อ่ะโอนตังมาค่าส่งเดี๋ยวส่งเคอรี่ให้ไม่ยากแค่มีเงินน่ะเราทำให้ได้ทุกอย่างอ่ะโอเคไหมคะคุณธนวิทย์ ตามนี้หนอ คุณ นี่ฉันเป็นคนแก่แล้วเหรอฉันมองไม่เห็น
คุณที่ ดารัตน์ค่ะ
แอดมินฉันมองไม่เห็นจริงๆ
คุณธิดารัตน์สวัสดีค่ะ
คุณธีดารัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณธีดารัตน์ คุณการดาบอกรอลุ้นรางวัลทุเรียนจ้าโอ้ยดาดีใจนะรักที่สุดเลยคุณการดา เนี่ยกติกาของเราง่ายมากเดี๋ยวจะบอกตั้งแต่ บอกตอนต้นคลิปเลยแล้วกันแล้วเขาไปชั่งกันตอนท้ายคลิปเนาะ ทายน้ำหนักทุเรียนลูกเนี้ย เดี๋ยวจะเอาไปชั่งน้ำหนักแล้วไปทายกันเลยเอาเห็นเห็นจะๆกันไปเลยนะคะทายให้ถูกใกล้เคียงที่สุด เอาเป็นจุดทศนิยมเลยอ่ะ บอกเลย ตรงเนี้ย นะคะแต่ก่อนอื่นไปเราไปหาทุเรียนอร่อยๆกินกันดีกว่านะเอ็นมินเนาะ
โอเคค่ะ
นี่ในงานเราที่นี่นะคะนี่ไงทุเรียนมาเป็นลูกๆลูกใหญ่มาก เพิ่งมาล่าสุดคือมาทุกวันนะทุเรียนภูเขาไฟหมอนทองศรีสะเกษนะคะจากสวนลุงออสนะสืบย้อนได้เลยว่าจากสวนไหนรับประกันคุณภาพถ้าไม่ถูกใจยินดีคืนเงินรับเปลี่ยนสินค้าอะไรต่างๆได้หมดเลยตอนนี้ที่สุนีเราขายอยู่กิโล189นะคะ189 บาทต่อกิโลกรัมซื้อไปในประมาณ 2-3 วันถึงจะทานได้นะ ลูกค้าเพราะว่า 2-3 วันก็พอดีสุกเลยนะเนาะตรงเนี้ย ไปดูทุเรียนแกะทุเรียนแกะก็ขายจ้ะ เนื้อทุเรียนแกะ นี่จ้ะ ตอนนี้พิตตี้ของเรากำลังแกะทุเรียนอยู่นี่นะคะพร้อมกับพิตตี้บอยและพิตตี้โกนะคะนี่พิตตี้บอย อันนี้พิธีกร แกะดู ทุเรียนว้าวดูสิแกะง่ายมากเลยอ่ะทุเรียนภูเขาไฟอ่ะเนื้อมันบางและแกะง่ายมากเลยชาวเชียลจริงๆดูสิ พิตตี้บอยแบบว่าใช้เวลานิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวพูต่อไปดูพูต่อไปค่ะเราจะแกะให้ดูตรงเนี้ยเนี่ยมาตรงนี้ตื่นเต้นตลอดเลยอ่ะทุเรียนแกะอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะดูเนี่ยเขาจะแกะตามร่องพลูเห็นไหมคะบีบออกมาเนี่ยเปลือกมันบางมากเลยนะเปลือกมันบางมากเลยชาวโซเชียล แล้วก็ กลิ่นไม่ฉุนเลยกลิ่นอ่อนมากโอ้ได้แล้วสีเหลืองทองน่าทานสุดๆเลยอ่ะ อันนี้คือเราแกะแล้วเราเอาขายเป็นพลูนะคะชาวโซเชียลนี่น่ะตามนี้น่ะเดี๋ยวจะเปิดนี้ให้ดูนะ เดี๋ยวนะชะแวงแชงแวงแชงแวงแชงแวง เพลงเปิดนะชะแวงแชงแวง นี่พลูเนี่ยต่างๆเหล่านี้ชาวโซเชียลนี่ขายนะคะขายเป็นพลูนะคะ เนี่ยเนื้อ ดูสิ พลูนี้ใหญ่มากพลูนี้ใหญ่มากเลยชาวโซเชียล วันนี้นำมาวางแล้วนี่ค่ะเนี่ยพลูเล็กๆน่ารักนี่ก็มีขายเป็นพลูกิโลกรัมละ750ถ้าเป็นทุเรียนแก่แล้วจ๋าตรงเนี้ย น่าทานไหมล่ะ กรอบนอกนุ่มในนะทุเรียนภูเขาไฟอ่ะศรีสะเกษอ่ะมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเลยนะคะ คนจีนนะก็ชอบทานมากทุเรียนขายดีที่สุดส่วนกระแสโควิดนะซาโซเชียลใช่ไหมเนี้ย เดี๋ยวจะฝากทุเรียนไว้ก่อนดีกว่าเนาะเพราะมันหนักมากเลยเนี้ย น่าจะประมาณ10 กิโลเห็นจะได้อะนับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันนะค่อยมาถ่ายกันดีกว่า <laughs> ทีนี้ นี่หนุ่มๆก็ไปเลือกทุเรียนกันเห็นไหมคะพอเราแกะแล้วเนี่ย
กินเยอะไม่ได้นะครับ
ทำไมอะคะ
มันจะอิ่มครับ
<laughs> นี่ลูกค้าบอกกินเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะอิ่มลูกค้าบอก <laughs> เป็นความจริงทุกประการ <laughs> เนี่ยค่ะเราแกะแล้วเราก็ใส่มาเป็นแพ็คแบบนี้นะคะจะได้เชียวนี่แหละทุเรียนแกะแพ็คใส่นี้เรียบร้อยทุเรียนสวนลุงอ๊อดเห็นไหมเขาจะมี QR code ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเราก็สืบย้อนสวนได้เลยนะสแกน QR code แล้วเข้าไปดูเลยว่าสวนเขาเป็นยังไงอะไรยังไงทีนี้ทุเรียนแกะเนี่ยราคาเนี่ย395ใช่ไหมตัวเนี้ย เนี่ย200กว่าบาทก็มีนะ จะได้เชียวอย่าว่ามันแพงนี่ไง240จ้าวันนี้ได้240วันก่อนนั้น295อยู่เลย240จัดไปเลยค่ะ ถูกที่สุดถูกที่สุด3แพ็คนี้240นี่แพ็คนี้320เอง320แพ็คนี้ โอเคเลยนะโอเคเลยนะใครชอบทุเรียนเนี่ย จัดนะจ๊ะจัดนะจ๊ะ น่าทานน่าทาน มากมาย everything Jingle Bell แล้วเราก็จะพาไปดูแบบว่า พาไปดูแบบเร็วๆอ่ะแอดมินเพราะว่าหลายคนก็อยากเล่นเกมแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ ทุเรียนกรอบทุเรียนทอดกรอบนะคะ280ใช้ทุเรียนหมอนทองนะทุเรียนหมอนทองแท้เลยนะคะเอามาใช้เอามาทำทอดกรอบอร่อย กระปุกแบบนี้130นะจ๊ะนี่ก็น่าทานทุเรียนทอดกรอบอร่อยมากเลยนะโอ้ยอร่อยจริง นี่ กระปุกยาว นี่190จ้ะ มีแบบว่าลูกอมทุเรียนด้วยนะนี่ขายดี ทอฟฟี่ทุเรียนอ่ะนี่ขายดี45 บาทเองนะ เนี่ย หรือจะซื้อเป็นแบบซิปล็อกไหมอันเนี้ย ก็เก็บรักษาทุเรียนไว้ทานได้นานๆมันจะกรอบถ้าเป็นซิปล็อกแบบเนี้ย80เนี่ย80 บาททุเรียนนะคะ แล้วก็นี่ผลไม้ที่มาขายควบคู่กันไปนะคะเชียวก็จะมีกล้วยนี่เป็นกล้วยไข่เวียหวี65 บาทดูสิสวยมาก อันนี้ขายดีนี่ขายดีเหลือหวีเดียว กล้วยน้ำว้า36 บาทนี่หวีใหญ่เนี่ย36 บาทนะหวีเดียวเองนะคะตรงเนี้ยเหลือแค่นี้จริงๆมันเทศญี่ปุ่นสายพันธุ์เมนิฮารุกะค่ะจากเจแปนแท้ 100% ลดราคาพิเศษเหลืออยู่359นะต่อกิโลปกติ459นี่ลดพิเศษเลยนะแต่นี้เอาไปนึ่งนะไปนึ่ง เอาไปเผาสินึ่งก็ได้เผาก็ได้แล้วแต่ชอบเนี่ยแต่เผาจะอร่อยที่สุดจ้ะตรงเนี้ยมาซื้อได้เลยค่ะ ของนอกเราก็มีของในเราก็มีต่างประเทศไง ส้มเขียวหวานบางมดอันนี้คั้นน้ำส้มอร่อยมากเลยน้ำเยอะ65 บาทต่อกิโล แก้วมังกรสีแดง นี่จะบอกวิธีการเลือกแก้วมังกรนะมีผู้เชี่ยวชาญ ระดับปริญญาเนี่ยบอกวิธีการเลือกมานะคะดร.ศาสตราจารย์อ้อยเนี่ยบอกมาแก้วมังกรสีแดงเนี่ยเกรดมันจะถี่คุณลูกค้าอันนี้แก้วมังกรสีแดงเห็นไหมเห็นไหมเกรดมังกรมันจะถี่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 เนี่ยอันนี้สีแดงขายกิโลกรัม45 49 บาท แก้วมังกรสีขาว อ่ะอันนี้ไม่ใช่ละ นี่แก้วมังกรสีขาวเห็นไหมคะเห็นเกรดไหมคะเกรดมันจะห่างเนี่ยค่ะเอามาเทียบกันสิเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ชัดเจนมากนะเกรดมันจะห่างอันนี้ขายกิโล39 บาทนะคะวิธีการเลือกแก้วมังกรดีมากเป็นความรู้มันเทศญี่ปุ่นสายพันธุ์เวียดนามอันนี้ปลูกที่เวียดนามนะคะขายกิโลกรัม89 บาทนะจาก105แล้วก็มีสุกแล้วเรียบร้อยก็มีอันนี้เขานึ่งมาให้แล้วนะสุกพร้อมรับประทานจ้ะ27 บาทเริ่มต้นเนี่ยอันนี้ก็น่าทานนะใครชอบอ่ะน่าทานมาก สวรสหวานโครงการหลวง นี่ค่ะสับปะรดหวานโครงการหลวงขายกิโลกรัมละ70จาก110 บาท1ถุงนี้1กิโลเลยนะของโครงการหลวงนะคะของดีมีประโยชน์วิตามินสูงสับปะรดหวานทำเป็นน้ำสับปะรดอร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวๆหวานๆอีกหนึ่งอย่างนี่ที่หลายคนชอบก็ส้มใส่น้ำผึ้งนั่นเนี้ย เปรี้ยวหวานกำลังดีกิโล79นะคะส้มใส่น้ำผึ้ง ขายดีโด่งดังระดับประเทศส้มใส่น้ำผึ้ง ลองกองมาเป็นช่อจ้ะลองกองช่อละ ขายกิโลกรัม65 บาทจะ79ลองกองดูลูกใหญ่ๆลองกองลองกองเห็นไหมเขามาขายตามรถอ่ะลองกองค่ะลองกองลองกอง เสียงนี้ไหม ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ด แล้วอยู่ในถุง ออกมาจากถุงซิ ออกยากอยู่ช่างมัน <laughs> ดีอยู่ดูดีก็ใส่ไม่ได้ถุงไว้นะคะลูกค้าฝรั่งกิมจูและเมล็ดกิโล35นะจ๊ะ อ๋อวันนี้มีลำไยอีดอจ้า
ลำไย
มีลำไยอีดอด้วยนะวันนี้ โอ๊ยหนักอะหนักหนักหนัก กิโล59กิโล59ลำไยอีดอนะคะ เนี่ยลูกใหญ่ๆหวานๆนะเนี่ยน่าทานมากจ๋า มีอะไรอีกนะ เราจะพาให้ดูให้หมดเลยไปให้ทั่วงานนี่อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ16ท่านนี้อย่าออกไปไหนนะเพราะว่าช่วงท้ายเราจะแจกทุเรียนนะมาชั่งน้ำหนักทุเรียนกันนะใครทายถูกได้ไปเลย สละหวานสุมารี สละหวานสุมารีก็49 บาทนะคะ49 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ น้อยหน่าเพชรปากช่องจ้า ดูสิคะดูลูกสิคะน้อยหน่า ป๊าบ จะลูกใหญ่อะไรขนาดนี้โอ้ยสุกแล้วนี่สุกแล้วว่าสุกแล้วมันจะตามไปตี 65 บาทต่อกิโลกรัมนะคะปกติ75แล้วก็ลดให้พิเศษ วันนี้มีมะม่วงใหญ่มาก ฉันจะเชื่อดู มะม่วงเขียวใหญ่มาก กิโล29กิโล29 บาทเองมะม่วงเขียว จาก35 ดูสิ
ลูกหนึ่งก็น่าจะเกือบโล
โอ้เอาไปชั่งด้วยไหมเอาไปชั่งด้วยกัน <laughs> ชั่งกับทุเรียนด้วยนะชั่งจังเลยอะลูกใหญ่มากเลยอะจริง เนี่ยอุ้ยตายแล้วน่ากินมากนี่มาที่ผักโครงการหลวงกันดีกว่า ผักโครงการหลวงก็นำมาลดราคาในงานทุเรียนด้วยนะคะโซเชียล มะเขือเทศโครงการหลวง25 บาทถูก25จาก33จ้ะจาก33เหลือ25สตอก็มีเหรอสตอ <laughs> ในงานทุเรียนมีสตอด้วยเลิศ <laughs> สตอก็ตามแต่ฝักนี้ นี่สตอขายฝักละ15 บาทนะคะจาก20เหลือ15 บาทเองแครอทก็แพ็คมาแล้วนะแครอทอ่ะ เนี่ยแพ็ค2หัวเห็นไหม15 บาท 50 ตังค์เริ่มต้น35 บาทต่อกิโลจ้า เห็ดเข็มทองนี่ก็ถูกถูกอ่ะชาเชียวเห็ดเข็มทองเพื่อสุขภาพ ตราโปรเนี่ย9 บาทไม่ขายเลยนะขาย7 บาทเลยนะในงานนะ7 บาทเลยนะคะถูกมากเห็ดเข็มทองนะมาซื้อในงานนะคุ้มมากได้เยอะด้วย กระหล่ำปลี25 บาทจาก30 กิโลนะกิโล อันนี้คือเขาแบบมันเป็นหัวแล้วเขาก็ชั่งไว้ให้เราเห็นไหมเนี่ย มีราคาติดแล้ว18 บาท 50 ตังค์นะคะ1หัวนะคะ ผักกาดขาวปลีอันนี้ของโครงการหลวงค่ะ นี่ของพวกเลยจะมีแบบยี่ห้ออร่อยดีไหมเนี่ย บางท่านไม่ทราบนะ
ดีอร่อย
<laughs> ดีอร่อยคน <laughs> สลับกันนี่บางท่านไม่ทราบนะว่าเป็นของโครงการหลวงบางท่านเนี่ยจำได้เนี่ยยี่ห้อเนี้ยดีอร่อยดีอร่อยถ้าจำได้โอ้อร่อยจริงๆของโครงการหลวงนะคะตรงเนี้ย30 บาทปกติ55อันนี้ฟักทองฟักทองก็ขายดีจ้ะฟักทองนี่คือเขาหั่นมาให้แล้วเห็นไหมสีทองเหลืองน่ารับประทานสุดๆเลยจ้ะฟักทอง หั่นมาเนี่ยก็อันนี้ก็18 บาท 75 สตางค์เองนะราคาแค่นี้เองราคาเบาๆจริงๆขายไปกิโลก็กิโล20นะคะจาก25เนี่ย เราจะวนมาอีกทีหนึ่งนี่ตรงนี้นะลืมบอก มะม่วงกวนหวานใจอุบลจ้า มะม่วงกวนหวานใจอุบล ขายเป็นแพ็คใหญ่นะ75แพ็คใหญ่75 บาทแล้วก็มีแบบกระปุกเล็กๆน่ารักซื้อเป็นของฝากน่ารักน่ารักอันเนี้ยนะ25 บาทกระปุกนี้แหละ อ่ะครบปะ <laughs> ทุเรียนทุเรียน มาเรามากันต่อที่ทุเรียนแล้วเราก็จะแจกทุเรียนกันแล้วในตอนนี้นะคะชาเชียว มาเข้ามาเยอะๆเข้ามาเยอะๆเข้ามาเยอะๆมาตรงเครื่องชั่งเราเนี่ยนะคะ เอ๊ะเราชั่งตรงนี้เหรอแอดมินหรือว่าเราชั่งตรงนู้น
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
<laughs> ตรงนี้เหรอ มันจะเห็นชัดไหมล่ะเนี่ย
เดี๋ยวให้ทายก่อนไหม
ช่าง เดี๋ยวนะ สถานที่นี้ดูแบบว่าอันนี้นิดนึง <laughs> เราไปชั่งตรงนู้นไหมโอ้พี่ว่า นู่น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 เพราะตอนนี้ลูกค้า ค่อนข้างเยอะตรงเมื่อกี้นี้น่ะเอาไปชั่งตรงนี้ดีกว่ามีเจ้าหน้าที่เป็นพยานรักให้เราด้วย นี่ <laughs> ฉันจะเชี่ยวมา นี่ น้องคนหล่อแล้วอยู่ตรงนี้ก่อนนะเป็นพยานให้พี่ก่อนนะเพราะพี่จะชั่งน้ำหนักทุเรียนเล่นเกมนะคะ
ครับผม ได้ครับ
อย่าเพิ่งชั่งนะอย่าเพิ่งชั่งแป๊บหนึ่งนี่มีเจ้าหน้าที่ชั่งให้เลยนะคะโซเชียลค่ะเพราะฉะนั้นมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ เราจะมาทายกันค่ะเพื่อแจกทุเรียนลูกนี้นะคะ แจกทุเรียนลูกนี้16ท่านที่ดูอยู่ในตอนนี้นะคะลูกน่ารักแบบนี้น่าจะมีสักประมาณกี่พูอ่ะตัวเองคิดว่าลูกเนี้ย
ประมาณ3ครับ
3 ภู3 ภูหนาๆเต็มๆเลยนะคะ ชาวโซเชียลทายมาว่าทุเรียนลูกนี้ หนักกี่กิโล ทายเข้ามาเลยค่ะตอนนี้แหละค่ะตอนนี้เลยค่ะให้เวลา ทายเข้ามาได้เลยนะคะว่าหนักกี่กิโลนะคะ ตอนนี้เราจะไปชั่งเลยแต่กล้องอย่าแพนมานะ
หนึ่ง คนตอบได้หนึ่งคำถามนะคะ
หนึ่งคนต่อได้หนึ่งคำถามใช่ถูกต้อง
หนึ่งคำตอบ
1.2 กิโลกรัมอ๋อ 1.8 มาแล้วค่ะอ๋อคุณพรไซบอก 1.4 คุณธันวาบอก 2.3 มาเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆค่ะตอนนี้เราจะให้หนุ่มหล่อของเราชั่ง
คนละหนึ่งคำตอบนะคะ
ค่ะแต่เป็นวินว่าเลยนะคะ ตอนนี้เราชั่งแล้วนะคะน้ำหนักขึ้นแล้วตรงจอแต่แอดมินก็ยังจะไม่มายังไม่มาตอนนี้ค่ะ ให้ทายกันไปเรื่อยๆนะคะจะเชียวใครใกล้เคียงที่สุดหรือว่าจะถูกต้องที่สุดนะคะ ใบนิดหนึ่ง น้ำหนักเนี่ย จะมีจุดทศนิยมอยู่3ตำแหน่งค่ะ3ตำแหน่งเลยนะคะใครมาจุดทศนิยม3ตำแหน่งนี่จะใกล้เคียงมากๆเลยใกล้เคียงมากๆเลยค่ะชาวเชียว มาแล้วนะคะตอนนี้มาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไล่ไปก่อนนะ คุณชนิสราบอก 1.2 กิโลกรัม คุณนาสิริบอก 1.8 คุณพาราไดบอก 1.4 นะคะคุณน้องธันวา น้องธันวา น้องธันวา 2.3 กิโล คุณสุรวัสกรถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ 1.25 กิโลนะคะ คุณ ไทยดารัตน์คุณไทยดารัตน์บอก 1.38 ตอนนี้มีแบบว่าจุดทศนิยม2ตำแหน่งมาแล้วนะคะ คุณณสิริ 2.2 คุณณสิริทายไปหรือยังอ่ะ
ถ่ายไปแล้วค่ะ
คุณณสิริเอาคำตอบเดียวนะคะคำตอบแรกเนาะคุณอ๋อมแอม 1.7 กิโลกรัมนะคะคุณการดาบอกว่า 1.43 คุณ นิตยาพรบอก 1.8 คุณน้องธันวาธันวาทายไปแล้วเอาคำตอบเดียวนะคุณน้องธันวาธันวา
ถ่ายไปแล้ว
คุณธนวิทย์ที่ถามมาว่าส่งทั่วประเทศไหมส่งจ่ายค่าส่งเคอรี่มาตอบ 1.7 1.7 คุณไพแข 1.4 ค่ะคุณชนิสลาตอบไปแล้ว เอาคำตอบแรกนะคะคุณออมคุณออมบอก4กิโลคุณก้อยวายพีบอก2กิโล คุณนิตยาพรบอก 1.9 คุณธนวิทย์ตอบมาอีก คุณชนิสลาเอามาอีกแล้วนะคะแข่งกับตัวเอง
ให้ตอบคนละหนึ่งคำตอบนะคะห้ามตอบซ้ำ
ค่ะตามที่แอดมินว่าเลยนะคะ1คำตอบเท่านั้นนะคะคุณวายบอก 1.9 คุณเฟคุณฟาฟาเฟเฟฟาฟา 1.5 คุณอัญชลีบอก 1.7 คุณการดาบอก 1.459 นะมาสามทศนิยมจ้ะมาสามทศนิยมเลยนะจ๊ะใกล้เคียงแล้วนะเริ่มใกล้เคียงแล้วนะคุณธัญชลีบอก 1.7 คุณพิยนัทบอก 2.65 คุณณสิริตอบไปแล้วคุณพลจำตอบไปแล้วคุณต้าวตัวเล็ก 2.38 คุณ นิตยาพรตอบไปแล้วมาอีก แข่งกับตัวเองเยอะเหมือนกันนะที่ดูอยู่ตอนนี้ <laughs> คุณอัญชลี 1.7 แอดมินพอหรือยังเนี่ย <laughs> แอดเยอะมากมันเยอะมากแอดพอใจหรือยัง
กดไลค์กดแชร์หรือยังคะ
ทุกคนที่ตอบเนี่ยต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะมันจะขึ้นว่าแชร์เยอะเนี่ยและแชร์เยอะเนี่ยหมายความว่าคุณกดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วนะ เนี่ย เอาล่ะตอนนี้คนสุดท้ายมาตัดสินเลยแอดมีแต่คนตอบหลายรอบ <laughs> นี่ฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดคนสุดท้ายเนี่ยคุณสุรวัสกรเขาเป็นคนพูดโอเคงั้นก็เอาตามคุณสุรวัสกรแล้วกันเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยแล้วนะคะ
โอเคค่ะตอนนี้แอดมินใจอ่อนแล้วนะคะโดยที่ว่าคุณสุรวัชกรเนี่ยได้เอาสติกเกอร์โกรธเคืองมา แอดกลัว
ใจเย็นๆค่ะ
แอดจะมาตอบแล้วค่ะคุณชนิสลาบอกแชร์แล้วนะขอบคุณมากเลยค่ะเอาละค่ะแอดมิน มาเลย ดูสิว่าเดี๋ยวเพราะว่าน้องเขาจะทำงานเขาจะชั่งของลูกค้าแล้วมาเลย <laughs> คำตอบค่ะคำตอบคุณลูกค้าดูค่ะ เครื่องชั่งเรามาตรฐานสากลนะคะคุณลูกค้า ราคารวมก่อน ราคารวมสุดไม่ต้องราคาไม่ต้องอันนี้พี่เล่นมุก <laughs> คุณลูกค้า 0.000 น้ำหนักต่อกิโล 1.184 ค่ะนี่คือคำตอบของเราค่ะ 1.184 นะคะ
ใครใกล้เคียงที่สุดคะ
แล้วใครที่ใกล้เคียงที่สุดล่ะคะณตอนนี้
คนที่ต่อมาจะมีคุณชนิสลาตอบว่า
ฉั
1.2 คนแรก
นคุ้นๆว่าคนแรกเลยนะที่ใกล้ที่สุดฉันคุ้นๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเอาเราไปหา
ใช่
location ที่สวยๆกัน <laughs> มา โอ้ยลุ้นอาจจะใช่หรือเปล่าจะใช่คุณอิสลาหรือเปล่าคนอื่นเขาก็ใกล้อยู่นะแอดมิน เนี่ย ก็น่าลุ้นอยู่นะ 1.8 ใช่ไหม เนี่ย
18
1.182 1.182
ตอนนี้คนที่ใกล้เคียงที่สุดจะเป็นคุณชนิสลานะคะ
คนที่ตอบท่านแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนที่ตอบท่านแรกเลยค่ะ คุณชนิสรา 1.2 กิโลกรัม ใกล้มากเลยใช่คุณนิสรายังไม่เคยได้รับรางวัลใช่ไหมใช่ไหมแอดมิน
ใช่ค่ะ
เราขอสงวนสิทธิ์ให้กับคนที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้
คุณชนิสลาบอกว่าไม่ได้ยินเสียง
จริงเหรอคะ อุ๊ย เออจริงๆด้วยจริงๆด้วย เสียงแอดมินดังเสียงแอดมินดังแล้วมันน่าจะเป็นที่นี่ตัวนี้ จริงเหรอคะ ขอเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ อ๋อ นี่ อันนี้ของแอดมินดังมาแล้วมาแล้วขอบคุณนะคะที่แจ้งกันมาค่ะ เราจะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ มาแล้วมาแล้ว สรุปก็คือว่าคนที่ได้รับรางวัลนั้นก็คือ คุณชนิสลาใช่ไหม ใช่ไหมแอดมิน
เดี๋ยวขอไปตรวจสอบการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คนที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือคุณชนิสลา
ก็คือคุณชนิสลาเพราะว่าน้ำหนักของทุเรียนนี้คือ 1.182 กิโลกรัมนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณชนิสลาตอบมาว่า 1.2 กิโลกรัมซึ่งมันใกล้เคียงที่สุดถ้าคุณชนิสลานะคะทำถูกกติกาทุกสิ่งอย่างคือกดไลค์กดแชร์แล้วเรียบร้อยนั่นก็คือเป็นผู้ชนะไปแต่ถ้าทำผิดกติกาคนที่ได้รับรางวัลคือคนที่ตอบใกล้เคียงรองลงมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งแอดมินจะไปดูอีกทีนึงแล้วก็
รองลงมาก็คือ คุณ ที่ว่าตอบ 1.25 นะคะ คุ
มีคนหนึ่งคุณรสสุคนตอบ 1.258
ณสุระ วสกร
เดี๋ยวลุ้นกันนะคะสองท่านนี้เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ นี่ โอเคเลยค่ะทีนี้ใครที่รับรางวัลนะคะแอดมินจะโพสต์ในใต้คลิปนี้นะคะประกาศผล
ใช่ค่ะ
แล้วให้มารับทุเรียน จริงๆอ่ะมันสุกแล้วนะอันเนี้ยเพราะว่าเราเอาไปเก็บไว้ประมาณ3วันแล้วนะ
ใช่ค่ะ พร้อมกินวันนี้เลยใช่ไหม
ถ้ามารับวันนี้ได้จะดีมากเลยนะคะถ้าไม่มาเนี่ยกลิ่นมันจะคละคลุ้งอยู่ <laughs> กลิ่นความหอมเนี่ยจะคละคลุ้งอยู่ที่ประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งห้องประชาสัมพันธ์ก็เล็กมากเนี่ยจะได้กลิ่นกัน <laughs> ให้มารับภายในวันนี้เลยนะคะก่อน 2 ทุ่มนะ สำหรับผู้ได้รับรางวัลนะคะยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เสียงตบมือฉันมีแค่นี้แหละ <laughs> ดีใจด้วยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามาสนุกสนานเล่นเกมกับเราในวันนี้เนาะฝากเอาไว้ด้วยนะอย่าลืมมาได้เลยค่ะงานทุเรียน Festival 2021 นะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้น 1 ของเราตรงนี้นะอีก3วันสุดท้ายเท่านั้นนะคะวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายนนี้เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะคะทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษความอร่อยที่คุณต้องลองนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วจะเชียร์ขอบคุณมากมายเลยค่ะสวัสดีค่ะ ชอบทุเรียน เอาลูกนี้ดีกว่าไหมลูกนี้ว่าลูกนี้เอาลูกนั้นแต่ทุเรียนนี่ก็อร่อยดูสิโอ้ตายตู้อะไรอ่ะมีตู้นี้ด้วยนะคะจะเชียว ตายแล้วมีองุ่นขายด้วยอ่ะ ลอดช่องวัดเจดก็มีอ่ะตู้นี้ ของดีของกันหลวงก็เยอะแยะเลยนะคะเนี่ยแอดมินอยู่นานเลยเย็น <laughs> เข้าแช่ตู้ไปเลย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> จ้า